ดำน้ำเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอด การดำน้ำทำให้พวกเราได้เห็นภาพทิวทัศน์ที่สวยงามตระการตา ไม่ว่าจะเป็นแนวปะการังอันสวยงาม หรือซากเรืออับปางโบราณ ทีน่าวัตสันก็วาดฝันถึงภาพอันงดงามนี้ และจัดให้อยู่ในแผนการฮันนีมูนของตนเองด้วย แต่กระแสน้ำแห่งความโชคร้าย กลับนำพาชีวิตของเธอให้จมดิ่งลง และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีข้อสรุปที่น่าเชื่อถือจริงๆ ว่าคดีนี้เป็นอุบัติเหตุหรือเป็นการวางแผนทำร้ายกันแน่ สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือรายการสำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีที่ยังไม่คลายข้อสงสัยคดีนี้กันครับ ทีน่าเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในสมัยนั้นอยู่ในดินแดนของเยอรมันตะวันตก ชื่อของเธอถูกใส่ไว้ในรายชื่อเด็กที่ถูกรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ยังเป็นทารก ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนต่างๆที่อเมริกา ซินดี้กับทอมมี่โทมัสจึงรับเธอไปเลี้ยงดูอย่างเป็นทางการ โดยพวกเขาอาศัยอยู่ในเทศมณฑลวอลเกอร์ รัฐอลาบามา หลังจากนั้นก็ย้ายบ้านอีกสองครั้ง จนกระทั่งไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เมืองเบอร์มิงแฮม ถึงแม้จะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายโลหิต แต่ทีน่ากับน้องสาวที่ชื่ออลันดา ก็สนิทสนมและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก ทางครอบครัวเข้ากันได้ดีมาก ในสายตาของญาติและเพื่อนฝูง ทีน่าเป็นคนมองโลกในแง่ดี ร่าเริงสดใส และมีอารมณ์ขัน รอยยิ้มของเธอมักจะทำให้คนรอบตัวรู้สึกอบอุ่นอยู่เสมอ สิ่งเดียวที่น่าเสียดายก็คือ ทีน่ามีสุขภาพไม่ค่อยดี เธอตรวจพบว่ามีภาวะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ หรือ พี เอส วี ที ซึ่งเป็นภาวะที่หัวใจเต้นเร็วผิดปกติแบบกระทันหัน เวลากำเริบก็จะมีอาการอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน โดยทั่วไปผู้ป่วยจะมีอาการใจสั่น หายใจลำบาก และเจ็บหน้าอก ทีน่าต้องกินยาอยู่ตลอดเพื่อควบคุมอาการ แต่เพียงไม่นานเธอก็พบว่าถึงแม้ยาจะช่วยลดการกำเริบของอาการได้ แต่ก็มีผลข้างเคียงที่ทำให้เธอรู้สึกไร้เรี่ยวแรงอยู่บ่อยครั้ง เวลาผ่านไปจนถึงปี สองพันหนึ่ง ทีน่าวัย ยี่สิบสี่ ปี กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอลาบามาเมืองเบอร์มิงแฮม เธอไม่อยากกินยาอีก จึงตัดสินใจรับการผ่าตัดเล็กๆ ครั้งหนึ่งจากคำบอกเล่าของคนในครอบครัว หลังจากผ่าตัดแล้วสุขภาพของทีน่าก็ดีขึ้นมากและแข็งแรงกว่าเดิม แล้วในระหว่างเรียนมหาวิทยาลัย ทีน่าก็ได้เจอกับเกฟวัตสันที่เป็นสามีในอนาคตของเธอ ทั้งสองคนเริ่มคบกันในเดือนมกราคมปี สองพันหนึ่ง หลังจากเรียนจบทีน่าก็ทำงานเป็นผู้จัดการที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง ส่วนเกฟทำงานที่บริษัทบรรจุภัณฑ์ของพ่อ โดยรับผิดชอบการขายแผ่นบับเบิล เกฟเกิดในวันที่ ห้า มีนาคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อายุน้อยกว่าทีน่านิดหน่อย ในสายตาของพ่อแม่ เกฟเป็นวัยรุ่นที่มีนิสัยอ่อนโยน มีความสุภาพเรียบร้อยมาโดยตลอด และยังเข้ากับคนอื่นได้ดีมาก ก่อนหน้านี้ทั้งเกฟและทีน่าต่างก็เคยมีประสบการณ์ความรักมาบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่ลงเอย จนกระทั่งพวกเขาได้พบกันสำหรับความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ คนรอบข้างมีทั้งบอกว่าดีและไม่ดี ครอบครัวของทีน่าไม่ชอบเกฟ โดยบอกว่าเขาชอบควบคุมคนอื่นมากเกินไป และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอ ยกตัวอย่างเช่น ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสาม เกฟโทรศัพท์ไปหาทอมมี่ พ่อของทีน่า และบอกว่าตนเองอยากแต่งงานกับลูกสาวของเขา ทอมมี่รู้สึกเอือมระอามาก จึงตอบไปเพียงว่าปกติเรื่องสำคัญแบบนี้ ทางที่ดีควรมาคุยกันต่อหน้าจะเหมาะสมกว่า ถึงแม้ครอบครัวของทีน่าจะรู้สึกกังวล แต่พวกเขาก็ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเรื่องความรักของลูกสาว ทั้งสองคนจึงยังรักษาความสัมพันธ์เช่นนี้ต่อไป อย่างน้อยเมื่อมองอย่างผิวเผิน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังไปกันได้ดี ถ้าจะมีปัญหาก็น่าจะเป็นเรื่องที่เกฟเป็นคนรักการดำน้ำมาก ก่อนหน้านี้เขาเคยดำน้ำมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ว่ากันว่าเขาเป็นนักดำน้ำกู้ภัยที่ผ่านการรับรองแล้วด้วย ส่วนทีน่าก็ตรงข้ามกับเขาอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ได้สนใจกีฬาชนิดนี้มากนัก แต่ทั้งสองคนก็ทำงานยุ่งมาก อีกทั้งยังไม่ได้อาศัยอยู่ด้วยกัน พวกเขาจึงมีเวลาเจอกันเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ แต่ทุกสุดสัปดาห์เกฟก็จะไปดำน้ำตลอด ดังนั้นหากทีน่าอยากจะอยู่กับแฟนหนุ่ม เธอก็ต้องไปดำน้ำกับเขา ด้วยเหตุนี้ตอนต้นปี สองพันสาม ทีน่าจึงไปสมัครคอร์สดำน้ำจากแรงเชียร์ของเกฟ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้ครอบครัวของทีน่ารู้สึกไม่พอใจเขายิ่งกว่าเดิม โดยรู้สึกว่าเขาไม่เป็นห่วงสุขภาพของทีน่าเลย ครูฝึกดำน้ำบอกว่าทีน่าเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ตื่นเต้นลนลานง่ายที่สุดเท่าที่เขาเคยสอนมา เธอแทบจะไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใต้น้ำได้เลย และมักจะหวาดกลัวอยู่เสมอ แม้แต่ในสระน้ำนิ่งที่อยู่ในร่มก็เคยเกิดอาการชักมาแล้วครั้งหนึ่ง ถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมาย แต่ในที่สุดทีน่าก็อาศัยความพยายามของตัวเองจนสำเร็จหลักสูตรดำน้ำ ก่อนหน้านี้เราเล่าไปแล้วว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสาม เกฟคิดจะขอทีน่าแต่งงาน และเขายังถามความเห็นว่าที่พ่อตาด้วย ถึงแม้ทอมมี่จะไม่ได้ให้คำตอบที่แน่ชัดในเรื่องนี้ แต่ในเดือนเมษายน เกฟก็ขอแต่งงาน แล้วทีน่าก็รับปาก แล้วในเวลานั้นก็มีเรื่องน่าสงสัยเกิดขึ้น หลังจากมั่นกันได้เพียงห้าเดือน ทีน่าก็บอกกับพ่อว่าต้องการเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ในประกันชีวิตให้เป็นชื่อของคู่มั่น แต่ทอมมี่รู้สึกว่าไม่เหมาะสม และบอกว่าให้รอให้พวกเขาไปฮันนีมูนเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกที ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสาม ทีน่ากับเกฟก็กลายเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการ ในที่สุดภาพพิธีแต่งงานที่ทีน่าใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กก็กลายเป็นจริงแล้ว พวกเขาวางแผนว่าจะไปฮันนีมูนที่ออสเตรเลีย เพราะเกฟอยากไปดำน้ำที่ Great Barrier Reef มานานแล้ว โฮมวิดีโอสั้นๆนี้บันทึกภาพตอนที่ทีน่ากำลังเก็บกระเป๋าเดินทางเพื่อไปฮันนีมูน และนี่ก็เป็นหนึ่งในภาพสุดท้ายของเธอที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม ทั้งสองคนเดินทางไปถึงซิดนีย์ ในช่วง หก วันต่อมา พวกเขาไปเที่ยวชมอาคารต่างๆในซิดนีย์ ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและโอเปร่าเฮาส์ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อไปยังเมืองทาววิลในรัฐควีนแลนด์ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เพราะเป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียง โดยหนึ่งในนั้นก็คือซากเรืออับปางยงกาล่าอันโด่งดัง เรืออับปางยงกาล่าสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เคยเป็นเรือจักรไอน้ำที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดในยุคนั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เรือยงกาล่าออกเดินทางจากเมลเบิร์น ระหว่างทางประสบกับพายุไซโคลนเขตร้อน และจมลงจากอิทธิพลของคลื่นยักษ์ และการชนกับหินขนาดใหญ่ ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายบนเรือเสียชีวิตทั้งหมด จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ตัวเรือที่เต็มไปด้วยแนวปะการัง จึงเพิ่งถูกค้นพบ ซากเรืออับปางนี้จึงกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล ด้วยประวัติของตัวเรือ รวมทั้งปลาแปลกๆหลากหลายชนิด จึงดึงดูดให้นักดำน้ำจากทั่วโลกมาเยือนที่นี่ แต่ถึงแม้ซากเรืออับปางยงกาล่าจะสวยงามมาก แต่รอบๆตัวเรือก็มักจะมีกระแสน้ำระดับปานกลางจนถึงขั้นรุนแรง นอกจากนี้ยังอยู่ในระดับความลึกที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับการดำน้ำด้วย จากตารางแบ่งระดับความปลอดภัยในการดำน้ำตารางนี้จะเห็นว่า ช่องซ้ายสุดแบ่งระดับตามสีจากง่ายไปยาก โดยแบ่งเป็นสีเขียว สีเหลือง และสีแดง โดยแต่ละระดับจะแบ่งตามประสบการณ์ของนักดำน้ำ รวมทั้งเงื่อนไขของการดำน้ำที่สอดคล้องกับระดับนั้น เกฟเคยดำน้ำมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง แต่เขาเคยดำน้ำในทะเลได้สำเร็จเพียง สิบห้า ครั้ง ดังนั้นจึงจัดอยู่ในระดับสีเหลืองได้แบบมินเม ส่วนทีน่าเคยมีประวัติการดำน้ำเพียงแค่ ห้า ครั้ง แล้วเธอก็ยังไม่เคยดำน้ำในทะเลจริงเลย ดังนั้นจึงจัดอยู่ในระดับสีเขียว แต่ซากเรืออับปางที่พวกเขากำลังจะท้าทายนี้จัดอยู่ในระดับสีแดง ตามหลักแล้วเวดซิงเกิลตันที่เป็นผู้ให้คำแนะนำในการดำน้ำแก่พวกเขา ควรจะสอบถามคุณสมบัติของพวกเขาอย่างละเอียด และลงบันทึกไว้ในฟอร์มที่เกี่ยวข้อง แต่เขาก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น และไม่ได้แปะฉลากสีที่ตรงกับคุณสมบัติลงบนถังออกซิเจนของทั้งสองคนด้วย บริษัทดำน้ำเคยถามสามีภรรยาคู่นี้ว่าต้องการรับการฝึกด้านความปลอดภัย และต้องการให้มีครูสอนดำน้ำติดตามไปด้วยหรือเปล่า แต่พวกเขาก็ปฏิเสธ แล้วทริปดำน้ำที่เต็มไปด้วยคำแจ้งเตือนครั้งนี้ก็เริ่มต้นขึ้นในตอนเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม บนเรือนอกจากทีน่าและเกฟแล้วยังมีเจ้าหน้าที่อีก สิบสอง คน นักดำน้ำอาชีพ สาม คน และผู้โดยสารคนอื่นอีก ยี่สิบสาม คน ตอนประมาณ เก้าโมงเช้า เรือก็มาถึงจุดหมายบริเวณเหนือเรืออับปางยงกาล่า ทีน่า เกฟ และอีกสี่คนจึงลงน้ำ แต่ผ่านไปไม่นาน เกฟกับทีน่าก็กลับขึ้นมาบนเรือ เกฟบอกว่าไดคอมของเขาดูเหมือนจะมีปัญหา หลังจากเปลี่ยนถ่านแล้ว เขากับภรรยาก็กระโดดลงน้ำไปอีกครั้ง ผ่านไปอีกไม่กี่นาที เกฟก็กลับขึ้นมาบนเรืออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขากลับมาเพียงลำพัง เขาบอกกับเวดอย่างร้อนรนว่ากระแสน้ำใต้น้ำรุนแรงกว่าที่เขาคิดไว้ ตอนนี้ทีน่ากำลังประสบเหตุจมน้ำจนอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ถึงแม้เวดจะรีบตามหาทีน่าจนพบ และพาเธอกลับขึ้นมาบนเรือได้ แต่ก็ยังล่าช้าไป สิบ นาที การทำ ซี พี อาร์ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ไม่ได้ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ใดๆ ทีน่าที่เพิ่งแต่งงานได้ สิบเอ็ด วัน ก็เสียชีวิตไปด้วยเหตุนี้ วันรุ่งขึ้น ร่างของทีน่าถูกส่งไปชันสูตร เจ้าหน้าที่สอบสวนพบว่าภาวะฟองอากาศอุดตันในเส้นเลือดแดง แต่ไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่าทีน่าเสียชีวิตจากภาวะนี้ ด้วยเหตุนี้จึงระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าจมน้ำ แต่ตอนที่นำร่างของทีน่าขึ้นมาจากน้ำ ท่อหายใจยังอยู่ในปากของเธอ แล้วในถังออกซิเจนของเธอก็ยังมีออกซิเจนอยู่ จากการทดสอบตำรวจสามารถยืนยันได้ว่าอุปกรณ์ดำน้ำของทีน่าไม่มีร่องรอยความเสียหายใดๆเลย แล้วเธอจมน้ำได้ยังไง คนที่จะสามารถตอบคำถามนี้ได้ก็คงมีแต่เกฟสามีของเธอ เกฟบอกว่าเนื่องจากเจอกระแสน้ำที่รุนแรงกว่าที่เขาคิดไว้ ทีน่าจึงล่าถอยพร้อมทั้งทำสัญญาณมือบอกว่าเขาต้องการกลับขึ้นไป เกฟตัดสินใจทำตามที่เธอต้องการ เขาชี้ไปที่ท่อเติมลมของตัวเอง เพื่อจะบอกทีน่าว่าสามารถเติมลมเข้าไปในแจ็คเก็ตดำน้ำเพื่อช่วยในการลอยตัวได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงทำไม่สำเร็จ เกฟบอกว่าทีน่าอาจจะทำผิดขั้นตอน หรือไม่ก็ไม่เข้าใจความหมายของเขา สรุปแล้วก็คือแจ็คเก็ตดำน้ำไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เกฟจึงเข้าไปหาเธอและจับมือเธอไว้ เขากะว่าจะพาเธอขึ้นไปเอง แต่อาจเป็นเพราะภรรยากำลังอยู่ในภาวะหวาดกลัว ในระหว่างที่เคลื่อนไหว ทีน่าก็กระแทกโดนหน้ากากกับเครื่องช่วยหายใจของเขาจนเอียง นักดำน้ำอีกคนหนึ่งที่อยู่ใต้น้ำถ่ายภาพที่น่าตกตะลึงไว้ได้ มือสองข้างของทีน่าชูขึ้นด้านบน และนอนนิ่งอยู่ใต้น้ำลึก สามสิบ เมตร ส่วนสามีของเธอกลับทิ้งเธอไป เกฟบอกว่าเขาจำเป็นต้องปล่อยมือเพื่อไปปรับหน้ากากและเครื่องช่วยหายใจของตัวเอง พอเขาจะจับมือภรรยาอีกครั้ง ก็พบว่าเธอกำลังจมลงไปในระยะที่เขาไม่สามารถคว้าไว้ได้แล้ว เมื่อพิจารณาถึงความปลอดภัยของตัวเอง เกฟจึงไม่ได้ลงไปช่วย แต่เลือกที่จะพุ่งตัวกลับขึ้นมาบนผิวน้ำ และไปขอความช่วยเหลือจากบนเรือ แล้วเรื่องราวหลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่เราเล่าไปแล้ว ตำรวจไม่ได้เชื่อเรื่องที่เกฟเล่าทั้งหมด เหตุผลแรกคือการกระทำของเขาดูมีพิรุธและไม่สอดคล้องกับประวัติที่บันทึกอยู่ในไดรฟ์คอม เหตุผลรองลงมาคือในฐานะนักดำน้ำกู้ภัยที่ผ่านการรับรอง เมื่อภรรยาประสบเหตุร้าย แต่เกฟกลับมีท่าทีเย็นชามาก และในฐานะบัดดี้ดำน้ำ นอกจากเขาจะไม่ลองพยายามปลดเข็มขัดถ่วงน้ำหนักของทีน่าแล้ว เขาก็ไม่ได้ช่วยเธอเปิดจุกเติมลมของแจ็คเก็ต แล้วเขาก็ไม่ได้แบ่งออกซิเจนสำรองของตัวเองให้อีกฝ่ายด้วย ที่แย่ไปกว่านั้นคือ นักดำน้ำคนอื่นที่อยู่ใต้น้ำบอกว่า เคยเห็นกับตาว่าเกฟทำท่าทางคล้ายกับกอดทีน่า ตำรวจออสเตรเลียลองจำลองเหตุการณ์ใต้น้ำอยู่หลายครั้ง พวกเขาสันนิษฐานว่าท่ากอดที่นักดำน้ำคนอื่นเห็น มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นจังหวะที่เกฟเอื้อมมือไปด้านหลังทีน่าแล้วปิดวาล์วถังออกซิเจน และจงใจทำให้เธอขาดอากาศหายใจ จากนั้นเขาก็รีบคลายเกลียวออกเพื่อทำลายหลักฐาน ถ้าเป็นเช่นนี้ก็จะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมในถังออกซิเจนของทีน่าถึงยังมีออกซิเจนเหลืออยู่ ตำรวจบอกว่าขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาเพียง หก นาทีก็สามารถทำสำเร็จ เมื่อตำรวจนำคำให้การเรื่องประกันชีวิตที่ทอมมี่กล่าวถึงมาประกอบด้วยแล้ว ก็คาดเดาว่าเกฟอาจจะคิดว่าชื่อผู้รับผลประโยชน์ในประกันเปลี่ยนเป็นชื่อของตนเองแล้ว เขาก็เลยทำร้ายทีน่าเพื่อให้ได้เงินประกันจำนวน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าล้านสองแสนหกหมื่น บาท หลังจากภรรยาเสียชีวิต เกฟก็รีบโทรศัพท์ไปบอกพ่อของตัวเองทันที แต่เขากลับไม่ยอมแจ้งเรื่องเศร้านี้ให้พ่อแม่ของทีน่ารับรู้โดยตรง บางทีเขาอาจจะรู้สึกผิดอยู่ในใจ และไม่อยากเผชิญกับความเป็นจริง เขาให้ญาติคนหนึ่งไปแจ้งข่าวแทน ในขณะเดียวกันเขาก็รีบออกจากออสเตรเลียอย่างรวดเร็ว ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้า หลังจากบริษัทประกันการเดินทางปฏิเสธการจ่ายค่าชดเชย เกฟก็กลับไปอเมริกา และยื่นฟ้องเพื่อเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนกรณีเสียชีวิตจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท รวมทั้งค่าชดเชยสำหรับรายการต่างๆ เช่น ค่าใช้จ่ายที่การเดินทางหยุดชะงัก ค่ารักษาพยาบาล ค่าโทรศัพท์ และค่ารถรับจ้างเป็นต้น นอกจากนี้เขายังเรียกร้องค่าเสียหายทางจิตใจด้วย แต่ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันแปด เขาก็เลือกที่จะถอนฟ้อง โดยให้เหตุผลว่าเขากังวลว่าตำรวจออสเตรเลียจะคิดว่าเขาวางแผนทำร้ายภรรยาเพื่อเงิน ในวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันแปด อัยการออสเตรเลียได้ยื่นฟ้องเกฟอย่างเป็นทางการ ในข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่เรื่องตลกร้ายก็คือ ในปีนั้นเกฟที่ถูกตั้งข้อหากลับแต่งงานกับภรรยาคนที่สอง ชื่อคิมลูอิส ที่เคยเป็นเพื่อนนักเรียนสมัย high school เรื่องนี้ทำให้หลายๆคนที่ติดตามคดีนี้อยู่รู้สึกตกตะลึงมาก เพราะคิมมีหน้าตาคล้ายทีน่ามาก ขณะเดียวกันผู้คนก็คาดเดาว่า นอกจากเรื่องประกันชีวิตแล้ว อาจมีเรื่องความรักเข้ามาพัวพันด้วยหรือเปล่า ที่อาจเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุมากกว่าเดิม ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันเก้า เกฟคัดค้านการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน แล้วหลังจากผ่านไปครึ่งปีเต็มๆ เขาก็ยินยอมกลับไปรับการพิจารณาคดีที่ออสเตรเลียด้วยตนเอง ในศาลอัยการชี้ให้เห็นว่า ระหว่างที่ตำรวจสอบสวนเกฟ เขาเล่าเรื่องราวไว้ทั้งหมด สิบหก เวอร์ชั่น แต่ไม่มีเรื่องไหนเลยที่สามารถอธิบายภาพที่นักดำน้ำคนอื่นเห็นได้ นอกจากนี้ตอนที่ทีน่าประสบเหตุ เขาเป็นนักดำน้ำกู้ภัย ซึ่งผ่านการรับรอง กลับมีท่าทีที่ไม่สอดคล้อง และไม่เหมาะสมกับคุณสมบัติที่เป็นมืออาชีพของเขาเลย ตำรวจยังนำภาพในที่เกิดเหตุ รวมทั้งวิดีโอที่พวกเขาจำลองเหตุการณ์มาแสดง เพื่อพิสูจน์ว่าเกฟทำร้ายทีน่า ในประเด็นนี้ทนายจำเลยบอกว่าเรื่องราว สิบหก เวอร์ชั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะเกฟได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ จึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะจำเรื่องราวทั้งหมดได้ ส่วนเรื่องที่ท่าทีของเขาไม่สอดคล้องกับคุณสมบัติ จะว่าไปแล้วการที่เขากำลังเผชิญกับอันตราย แล้วเลือกที่จะปกป้องตัวเอง ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะตัดสินว่าเขาตั้งใจวางแผนทำร้ายผู้อื่น สุดท้ายแล้วเกฟก็ไม่ได้ยอมรับว่าทำร้ายผู้อื่น แค่ยอมรับว่าพลาดพลั้งทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมีโทษเบากว่า แล้วนี่ก็เป็นข้อหาที่เขาถูกตัดสินโทษในท้ายที่สุด ผลการตัดสินเช่นนี้ของศาลออสเตรเลียเหมือนกับจะบอกว่าเกฟมีความผิดพลาดทางอัตวิสัย หรือเท่ากับเป็นการลงโทษเขาเพราะการช่วยเหลือที่ผิดพลาด ในฐานะบัดดี้ดำน้ำและคนที่ชักชวนให้ทีน่ามาทำกิจกรรมนี้ เขาไม่มีความรับผิดชอบมากพอ จนทำให้ทีน่าเสียชีวิต เกฟถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา สี่ ปีครึ่ง แต่หากเขามีความประพฤติดี ก็อาจจะติดคุกแค่หนึ่งปี และได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชน อัยการออสเตรเลียจึงรีบยื่นอุทธรณ์ โดยขอให้ขยายเวลาการรับโทษของเกฟ แล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จ แต่โทษจำคุกของเกฟก็เพิ่มขึ้นอีกเพียง หก เดือนเท่านั้น หลายๆคนมองว่าเกฟทำร้ายภรรยาของตัวเอง แต่กลับได้รับโทษที่เบาเช่นนี้ ผลการตัดสินนี้ไม่สมเหตุสมผลเลย ดังนั้นอีก สิบแปด เดือนต่อมา จึงมีหลายคนรวมทั้งครอบครัวของทีน่าที่ตั้งความหวังไว้กับการพิจารณาคดีของทางอเมริกา อัยการรัฐอลาบามาเชื่อว่าเกฟอาจจะเริ่มวางแผนเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนอยู่อเมริกาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงมีอำนาจศาลที่จะตัดสินให้ดำเนินคดีเขาในข้อหาลักพาตัวและทำร้ายร่างกาย แล้วคำให้การของญาติและเพื่อนๆของทีน่าต่างก็บ่งชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้นี้ โดยก่อนแต่งงานทีน่าเคยขอเลิกกับเกฟและไปเดทกับคนอื่นแล้ว ซึ่งทำให้เกฟโกรธมาก เกฟยังตามรังควานทีน่าอยู่เรื่อยๆ และหลังจากเขาตามตื้อได้ระยะหนึ่ง ทีน่าก็ยอมกลับไปคืนดีด้วย พร้อมทั้งไปเข้าคอร์สฝึกดำน้ำ หากจะกล่าวอีกนัยหนึ่งก็เป็นไปได้ที่เรื่องนี้จะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุของเกฟ แต่น่าเสียดายที่พยานเหล่านี้ไม่มีโอกาสไปให้ปากคำในศาล เพียงเพราะเหตุผลง่ายๆที่ว่าทีน่าเสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าคำให้การเหล่านี้เป็นความจริงหรือไม่ ดังนั้นศาลจึงถือว่าเป็นโมฆะ และในขณะเดียวกันก็ทำให้คำให้การของทอมมี่เกี่ยวกับบทสนทนาเรื่องประกันชีวิตมีความน่าเชื่อถือลดลงเช่นกัน ครอบครัวของทีน่าให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ว่าการตัดสินเช่นนี้ของศาลทำให้ดูเหมือนฝั่งทีน่าไม่มีส่วนร่วมในการพิจารณาคดีเลยคำให้การของพยานสามในสี่ไม่ได้รับการยอมรับ นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำจำนวนหนึ่งก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปในเรื่องนี้ ปีเตอร์แพทริก นักดำน้ำรุ่นใหญ่บอกว่าเรื่องราวที่เกฟเล่าไม่สามารถเชื่อได้ทั้งหมด ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าทีน่าซึ่งเป็นมือใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์และเคยมีอาการลนลานแม้แต่ในสระน้ำแบบปิดก็เป็นเรื่องปกติที่เธอจะรู้สึกตื่นตระหนกเมื่อต้องไปดำน้ำในทะเลจริง อีกทั้งก่อนจะลงน้ำเธอก็ไม่ได้รับการตรวจหัวใจอย่างรอบคอบ เมื่อรู้สึกตื่นตระหนกก็อาจจะส่งผลให้อัตราการหายใจของทีน่าหยุดชะงักได้ ประกอบกับการทำงานของหัวใจที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว จึงส่งผลให้เธอจมน้ำ ขณะเดียวกันก็มีคนขุดคุยถึงคุณสมบัติของเกฟอย่างละเอียดเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่าใบรับรองนักดำน้ำกู้ภัยของเกฟโดยทั่วไปจะต้องเข้าเรียนเป็นเวลาสี่วัน แต่เขาไปเรียนแค่สองวัน แล้วเขาก็ไม่มีประสบการณ์ในงานกู้ภัย แถมยังไปดำน้ำในทะเลจริงแค่ไม่กี่ครั้ง ก็เทียบเท่ากับเป็นมือใหม่ที่ยังไม่มีทักษะมากพอ หรืออาจกล่าวได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้จงใจไม่ช่วย แต่เขาอาจจะไม่รู้วิธีช่วยชีวิตคนอื่น สำหรับประเด็นเรื่องแรงจูงใจ ถึงแม้อัยการจะไม่ยอมรับคำให้การของทอมมี่ และไม่ได้ตัดสินว่าเกฟเจตนาทำร้าย แต่สุดท้ายเกฟก็ไม่ได้รับเงินประกันชีวิต ส่วนประเด็นเรื่องที่เขากับทีน่าทะเลาะกัน ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ เพราะคำให้การถูกปฏิเสธ ถึงแม้หลังจากภรรยาจากไป เกฟจะไม่เสียน้ำตาสักหยด ถึงแม้เขาจะรีบเดินทางออกจากออสเตรเลียอย่างรวดเร็ว ถึงแม้เมื่ออยู่ต่อหน้าโลงของภรรยา เขาก็ยังหัวเราะเหมือนเด็กซุกซน แถมยังวิจารณ์ถึงสภาพสุดท้ายของภรรยา แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริงๆ ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสอง เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ ศาลจึงระบุว่าเกฟไม่มีความผิดและให้ปล่อยตัวเขา โดยที่คดีนี้ยังไม่มีการพิจารณาคดีของคณะลูกขุนเลยด้วยซ้ำ ผลการตัดสินก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง คนส่วนใหญ่รู้สึกไม่พอใจมาก และเชื่อว่าเกฟเป็นผู้กระทำผิด แต่ทนายจำเลยของเกฟก็บอกว่า คนส่วนใหญ่รวมทั้งตำรวจต่างก็สันนิษฐานนำไปก่อนแล้วว่า การเสียชีวิตของทีน่าไม่มีทางเป็นอุบัติเหตุ พวกเขาถึงได้มองเฉพาะหลักฐานที่ไม่ส่งผลดีต่อเกฟ โดยไม่ได้พิจารณาคำให้การของผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำและการขาดทักษะของเกฟเลย ทนายจำเลยยังกล่าวอีกว่า หลังเกิดเรื่องเกฟเคยไปพบจิตแพทย์ และเคยเข้าร่วมกลุ่มเยียวยาซึ่งกันและกัน ซึ่งนี่พิสูจน์ให้เห็นว่าภายในใจของเขาก็รู้สึกโศกเศร้าเช่นกัน เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจะแสดงความรู้สึกเหล่านี้ออกมายังไงก็เท่านั้น พ่อแม่ของเกฟเข้าข้างลูกชายมาตลอด และพวกเขายังเรียกร้องให้สาธารณชนเชื่อในกฎหมายและผู้พิพากษา ทั้งสองฝ่ายจะได้หลุดพ้นจากความเศร้าโศกนี้เสียที พวกเราไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกฟเป็นคนร้ายจริงหรือไม่ แต่การกระทำหลายๆอย่างของเขาในช่วงเวลานั้น แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่เหมาะสมเลย ตอนแรกร่างของทีน่าถูกฝังไว้ไม่ไกลจากคนในครอบครัว แต่ในปี สองพันเจ็ด เกฟก็ขุดร่างของทีน่าขึ้นมา แล้วย้ายไปฝังไว้ในที่ดินอีกผืนหนึ่งที่เขาซื้อไว้ โดยไม่ได้ปรึกษาครอบครัวของเธอเลย นอกจากนี้สุสานของทีน่าก็ไม่เคยมีป้ายสัญลักษณ์ใดๆ จนกระทั่งในปี สองพันเก้า เกฟถึงได้ตั้งป้ายไว้ที่พื้น เรื่องนี้ทำให้ทอมมี่โกรธมาก และเรียกร้องให้ส่งร่างของลูกสาวกลับไปให้เขา เพื่อฝังร่างใหม่อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ครอบครัวของทีน่ายังสังเกตเห็นว่า ดอกไม้สดและการ์ดที่พวกเขาวางไว้หน้าหลุมของลูกสาว มักจะมีคนมาหยิบไป ไม่ว่าพวกเขาจะใช้โซ่เหล็กคล้องดอกไม้เอาไว้ก็ยังไม่ช่วยอะไร หลังจากพวกเขาติดต่อตำรวจและติดกล้องวงจรปิดไว้อย่างลับๆ พวกเขาก็จับภาพที่น่าตกตะลึงไว้ได้ เกฟถือคีมตัดเหล็กและเก็บดอกไม้กับการ์ดเหล่านี้ไปจนเกลี้ยง จากนั้นก็เอาไปทิ้งถังขยะ เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงทำเช่นนี้ เกฟก็บอกเพียงว่าของเหล่านั้นเป็นเครื่องประดับพลาสติกแฟนซีที่ทั้งใหญ่และเทอะทะ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เขารู้สึกว่ามันไม่สวย ในปี สองพันสิบเอ็ด ศาลไม่อนุญาตให้เกฟเป็นผู้จัดการมรดกของทีน่าอีกต่อไป และแต่งตั้งให้ทอมมี่พ่อของทีน่าเป็นผู้จัดการมรดกแทน แต่เรื่องที่ชวนให้สะเทือนใจก็คือ ทอมมี่แค่อยากได้ภาพถ่ายสมัยประถมกับมหาวิทยาลัย รวมทั้งหนังสือรุ่นของลูกสาวคืนมา แต่เกฟก็ขัดขืนคำสั่งศาลและปฏิเสธที่จะมอบรายการทรัพย์สินของทีน่าที่อยู่กับเขาคืนให้ทอมมี่ ท้ายที่สุดเขาจึงถูกตัดสินไม่ให้เข้าใกล้สุสานของทีน่าอีกต่อไป ครอบครัวของทีน่ายังคงเชื่อมั่นว่าเกฟเป็นคนร้ายตัวจริง ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงยังทำใจไม่ได้ แล้วการจากไปของทีน่าจึงกลายเป็นปมภายในใจของพวกเขาไปอีกนานแสนนาน การคาดเดาของพวกเราไม่สามารถแทนที่กฎหมายได้ อย่างน้อยเกฟอาจจะไม่ได้มีความผิดในข้อหาเจตนาทำร้าย แต่ความจริงที่นอกเหนือไปจากนี้ก็คือ เขาได้สร้างบาดแผลซ้ำเติมครอบครัวของทีน่า เขาเก็บดอกไม้และการ์ดเหล่านั้นไปโยนทิ้ง ทีน่าจากโลกนี้ไปแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ได้อยู่อย่างสงบสุข ถึงแม้พฤติกรรมเหล่านี้ของเกฟจะไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ก็เป็นสิ่งที่ยากจะให้อภัยได้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป